ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะคะ วันนี้อัปเดตอีกแล้วมาทุกๆการอัปเดต รับปรับปรุงปิดปรับปรุง ไม่เกี่ยวแลกรหัส ใส่โค้ดใส่โค้ด จัดมา คูปองสารพัดแล้วก็เหรียญล่าสมบัติเนาะแล้วก็ไข่อีสเตอร์เหรียญน้ำพุ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะนี่ออนไลน์ เราออนไลน์ไว้เนาะ แล้วก็ อุ้ยทูแสนหวานยังอยู่ฮะ นึกว่าจะหมดไปซะแล้ว อันนี้ไม่ได้ทำเลยอะแต่ช่างเถอะ โอเค แน่นอนภารกิจของเรานะคะตามสเต็ปในทุกๆอาทิตย์ ชม10 ครั้งเอ้ยได้ของผมมาแหละ เหรียญน้ำพุฟ้าหมดแล้วอะมันก็ต้องใช้ไอ้เนี่ย เพื่อที่จะทำภารกิจนะรองเท้ามาเอ้ยวันนี้ดวงมาอยู่นะ ดวงมาอยู่เด้อ ใครทักมา มีซี่มีอยู่แล้ว <laughs> มีซี่ ไอ้นั่นยึกๆฉันไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่ไง เหนื่อยแล้วก็ไงต่อเกาะ อ๋อมารับมานี่ไงฝนดาวตก ชึบชึบอุ้ยรอบที่แล้วฉันลืมรับไปเนี่ยเต้นไปครบ30 รอบแต่ว่าไม่ได้เข้ามารับ ไปหมดแล้วสมองลัคกี้ เฮ้ยรอบนี้มีทายปริศนาทันไหมหรือยังทันอยู่ เอาอีกชะปึ๊บ ชึบ เดี๋ยวสุดท้ายแล้ว จึ๊บได้อยู่ ดูรางวัลที่ รางวัลแรกก็อุ้ยมีปีกเข้ามาใหม่ว่ะ เฮ้ยนี่มันปีกแมงปอ คือแบบเนียนมากเหมือนปีกแมงปอแบบจัดๆอุ้ยส่งมาอีกแล้ว ขอบคุณครับอุ้ยเยอะไป เดี๋ยวถึงไหนแล้วนะ มีรูปปกใช่ไหมแล้วก็กรอบโป อันนี้เป็น อะไรไม่รู้ ประดับพื้น แล้วก็ ขอดูสตอรี่ชุดหน่อยค่ะ เป็นเหมือนแฟรี่เลยอะ มีแค่เนี้ยอ้าว รอบนี้มีนิดเดียวเองอะ แบบบางเบาจัดๆบางเบาเหมือนชุดเลย อ๋อพานะก็จะเป็นอันนี้ ได้อยู่ ได้อยู่แหละ ชุมเลยไหมชุมเลยเนาะ ชุมเลยก็ได้ วาย วายวาย อะไรกันครับเนี่ย มาสุ่มอันนี้เลยดีกว่า ชึบ พรีวิวชุด ก็น่ารักอยู่ ไม่เคยจะได้หรอกจริงๆ แล้วก็ไปสุ่มต่อค่ะ ชึบ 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 เฮ้ย รูปปกมาว่ะ ได้รูปปกเฉย เดี๋ยวนะ เอาใหม่ดู ได้รูปปกจริง อันนี้คือ แรกก็น่าจะเหมือนเดิมนะ นี่ตามนี้ ชุดลำลอง แล้วก็ ไม่ใช่สิ หน้าตา จะประมาณนี้เลย แล้วก็กลุ่มซื้อ ตามนี้นะครับ นี่ แล้วก็ขวดอธิษฐานแน่นอนว่าของรางวัลก็ยังคงเป็นแบบเดิมนะครับ ประจำวันไม่เกี่ยว หรือว่ามีล็อกอินมาใหม่เหรอ ก็ไม่เกี่ยวไม่ใช่นี่หว่า บ่แมน บ่แมน ส่วนมากก็จะอยู่จำกัดเวลานี่แหละ ใช้จ่ายสะสม ชุดรอบนี้รู้สึกว่าจะปกติแบบ ปกตินะ ส่วนมากก็จะเป็นไข่ เฮ้ย พรีวิว พรีวิว ว้าย สวยอยู่เด้อ ผ้าหน้าสวยเด้อนี่น่ะ ไหนดูสิ ขอดู story หน่อย โอ้ย เดินมาหาผู้อีกแล้วจ้า เอาผู้หาย อ๋อ ลาพันเซล เอาผมให้ปีนด้วยล่าสุด เจ้าหญิงผมยาว ก็ลาพันเซลแหละ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ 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 เข้าใจละ อันเนี้ย อุ๊ย นกพิราบสื่อสาร มี story ไม่มี story ไม่มี quest active น่าจะยังเหมือนเดิม ศาลเจ้า เปลี่ยนชุดได้ยังเนาะ ชุดเปลี่ยนปะ เปลี่ยนแล้วนี่ไง น่ารักขึ้นกว่าเก่า เปลี่ยนแค่ชุดเดียว สะสม login เชิบ โทนผม ซีซั่นนี้โทนสีม่วงมา ส่วนแพ็กเกจสุดคุ้มก็จะมีเพชร แล้วก็ไข่ แล้วก็ไข่ แล้วก็เหรียญ lucky เพชรไข่เหรียญ lucky ตาม step นะคะ โบนัสไข่ อีเตอร์เจ้าหญิงผมยาว เงอ น้องหมีเกาะแข้งขา ตามนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะให้เยอะมากเลยครับ คืออย่างวะ ฮะ เฮ้ย พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก ล่าสุด แล้วก็ หมดแล้วปะ น่าจะหมดแล้วนะ เป็นไงทุกคนฟาร์มได้เท่าไหร่กันแล้วขอเปิดให้นี่ก่อนแล้วกัน คูปองไม่เคยจะออกเลยนะคูปองไอ้เนี่ย ไอดีเนี้ย ไม่เข้าใจ เลยจริงๆซุ่ม บุย บุยล้างไม่ดีอีกแล้วบุย ว้าย ไม่ได้เลยเลยจ้า รอบนี้เกลือเลยจ้า เบิดแล้วทุกคนจ๋าเบิดแล้วจ้าเบิดแค่นี้ หมดไวมาก เดี๋ยวเราลองมาสุ่มอันนี้ก่อน ที่เราฟาร์มเมื่อคืนเรายังไม่ได้สุ่มเลย ใช่แล้ว วันนี้ดวงไม่ค่อยดีอ่ะหีบไม่ออกเลย หีบไม่ออกเลยวันเนี้ย โหดร้ายชะมัด ตายแล้วเหรียญหีบไม่ออก ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ อะไรได้ซ้ำก็ย่อยสลายกลายเป็นผุนผง ได้ชุดอะไรกันบ้างแล้วเมื่อวานเห็นชุดสวยๆชุดใหม่ปะนี่ จำไม่ได้ปะ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ว่าชุดนี้ชุดใหม่หรือเปล่า อันนี้มีแล้ว แต่นี่ยังไม่มีเปล่า เขาน่าจะเขียนให้นะว่าอันนี้มีแล้วอันนี้ไม่มีอะไรเงี้ย ชุดเมื่อวานไปไหนวะ มันก็รีแล้วปะปะโทษ ยังไม่มีของที่ถูกใจนะครับวันนี้เพราะงั้น พักไปก่อน กิจกรรมไว้นั่นไม่มาสักทีเนาะ ไอ้ที่มันเป็นทอยลูกเต๋าอ่ะ แล้วก็กิจกรรมตกปลาได้ของอ่ะไม่มาสักเถื่อแหมรอแล้วนะ นานแล้วนะ รอนานอยู่ด้วยล่ะ ใช้เหรียญอธิษฐาน เราไม่ได้ใช้หรอเมื่อกี้ น่าจะยังนะครับ ปิ้ว ปิ้ว เอ๊ะ เฮ้ยน้ำพุใหม่ น้ำพุใหม่แล้วน้ำพุเก่าตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ที่อาทิตย์ที่แล้วเฮ้ย นานแหละนานอยู่แหละ คืออันนี้ตั้งแต่เขาอัพมาใหม่ให้มันมาอยู่ตรงเนี้ย เราก็ไม่ได้ค่อยได้เข้ามาเลยนะคะ มันเลยดูแบบว่ามัน เขาน่าจะเอากลับมาไว้ที่เดิมอะเนาะ มันอยู่ในนี้แล้วมันแหม่งๆอะมันรู้สึกมันแหม่งๆแล้วมันก็ไม่ค่อยจะเข้าใจด้วยประเด็น คนอื่นอาจจะง่ายแต่สำหรับเราแบบ ชอบแบบเดิมมากกว่า แล้วก็ เข้าขับ ใช่เข้าขับเข้าไปใส่โค้ดนะครับ ชึบ เปลี่ยนโค้ดครับ ชึบ โอเค เรียบร้อย ที่เหลือก็ อัพ พยายามอัพให้เยอะที่สุด เรียบร้อย น่าจะหมดแล้วนะวันนี้ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าลูกเล่นมันก็ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก็ไอ้ที่เอาฟาร์มแล้วก็ มาย่อยชุดอ่ะ มันก็มีแค่นั้น เพราะว่าตอนแรกนึกว่าลูกเต๋าจะมา อาทิตย์นี้นึกว่าลูกเต๋าจะมาวุ้ย แต่มันบ่มาแหม เพราะฉะนั้นเราก็จะ มีเท่านี้แหละ ส่วนชุดของไอ้ทูตแสนหวานเราก็ น่าจะแลกหมดแล้วนะ แลกหมดแล้วแหละ เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนอกจาก มาฟาร์มอันนี้ แล้วก็ไปฟาร์มเต้นครบ10รอบต่อนะคะ โอเคนะคะทุกคน เพลงใหม่มา2เพลงเนอะ ตั้งแต่รอบที่แล้วหรือวันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ขอไปใส่โปรใหม่ก่อน ใส่รูปโลตรงไหนวะ เอ๊ะ ใส่ตรงไหนนอ ลืมแล้ว ลืมแล้วครับ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ มันต้องอยู่สักที่แหละ อยู่ตรงไหนนะ ที่เราลืมอ่ะ ตั้งค่า ไม่ใช่ ลืมอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ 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 ชึบชึบชึบอยู่ไหนนะอันนั้นอะ อันตัวที่เพิ่งได้อยู่ไซเกาะ ข้างล่างเลยเหรอ ปกติมันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอวะ อู้เยอะมาก ไม่อยากจะรู้ว่าเยอะขนาดนี้ อ้าว เขียวกระจีเลยแม่ ไม่เข้ากันอย่างแรงชุดเราเนี่ย มันบ่ได้ได้ล่ะ แต่ก็ช่างเถอะ เอาล่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็เข้ามาฟาร์มกันต่อได้เนาะ โค้ดก็เข้ามาใส่กันได้เนอะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย